คนที่ชอบเล่นเครื่องเสียงในปัจจุบันเนี่ยต้องการความสะดวกสบายง่ายต่อการใช้งานและครบจบในที่เดียวอะไรประมาณนั้นแหละครับ ผมชื่อแชมป์ครับ ปัจจุบันทำธุรกิจท้องถิ่นทั่วไป ร้านตัดผม ร้านเสริมสวย และร้านอาหารครับ วันนี้เราจะพามาพบกับลำโพง LOTAWAY EQ 800 เป็นลำโพงคอลัมน์ที่เพิ่งเปิดตัวไม่นานมานี้ ฟังดูแล้วชื่ออาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ อย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหน บอกได้เลยว่าเป็นลำโพงที่ใช้ได้จริงในระดับธุรกิจ หรือจะใช้ในงาน entertainment ภายในบ้านก็สะดวกไม่น้อย มีฟังก์ชันน่าสนใจมากมาย ลองฟังกันดูก่อนครับ ลำโพง LOTAWAY มาพร้อมกับ sub 12 นิ้ว กลางแหลมขนาด 3 นิ้ว ให้ความดัง 125 dB SPL Power Amp Class D ให้กำลังขับสูงถึง 600 วัตต์ RMS กันเลยทีเดียว หลังจากที่ผมได้ใช้ลำโพงตัวนี้เนี่ยในธุรกิจของตัวเองนะครับ ซื้อมาใช้เองโดยที่ไม่ได้มีใครจ้างรีวิวทั้งนั้นนะครับ จุดเด่นที่ผมได้ค้นพบนะครับก็คือว่าลำโพงตัวนี้เนี่ยเสียงดังกว่าเสียงดีกว่า แยกชิ้นเครื่องดนตรีได้รายละเอียดชัดเจน ดอกใหญ่กว่า โทนเสียงไม่แหลมบาดหู โดยดอกของลำโพงตัวนี้เนี่ยทำพฤติกรรมแบบ line array โดยการเรียงตั้งแต่ข้างบนลงข้างล่างนะครับทำให้คนที่นั่งอยู่ใกล้เนี่ยก็ได้ยินเสียงที่ชัดเจน หรือคนที่อยู่ไกลออกไปเนี่ยตัวลำโพงก็สามารถที่จะทำให้เราได้ยินเสียงที่ชัดเจนเช่นกันครับ และด้านข้างเนี่ยก็สามารถเก็บได้ครอบคลุมเลยทีเดียว ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ผมคิดว่ามันก็เหนือกว่าคู่แข่งในตลาดพอสมควร และที่สำคัญราคาเพียงแค่หมื่นกว่าบาท น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะครับ ฟังมาจนถึงขนาดนี้เนี่ยต้องลองไปฟังเสียงกันแล้วล่ะครับ ไปกันเลย
ใจ ซาบซึ้งสวงใน หัวใจ เสียวซ่านหวานกิริยาหวานที่ตาแสนหวาน
ยังชัดอยู่
ซาบซึ้งสวงมานช่างหวาน
โอ้ ถอยไกลๆ
จับใจ
ก็ยังได้ยินแหลมมันมาอยู่แต่ว่าต้องบูสต์เบสขึ้นมาด้วยถ้าจะไกลมากๆ
คงส่งลงมาให้เจอ หรือว่าเธอนั้นแปลงร่างได้
ลองดูการเก็บข้าง
ต้องมนตราหรือนางฟ้าลงมาจากไหน
ข้างก็ยังชัดอยู่
แทบหยุดหายใจ เมื่อได้มองตาคู่นั้น ตาเหมือนแสงดาววับวาวบนฟ้า แห่งแสงจันทรา สบตายิ่งพา ไว้วัน
ถอยหน่อย ถอยก็ยังชัดนะถอยไกลมากก็ยังชัดอยู่เปิดได้ดังกว่านี้อีกเยอะเลย โอ้ เอาโลลงหน่อย One two check 1 2 3 4 5โอ้เช็ค1 2 3สวัสดีครับ1 2 3 4 5เสียงหนามาก ไกลด้วย ยิงโคตรไกลเลย1 2 3 4สวัสดีครับ ทดสอบ1 2 3 4 5เช็ค one two ข้างล่างก็ชัด เพราะมีดอกล่างช่วย ไกล ไกลยิ่งชัดเลย